นิทานเรื่อง อินทรีกับอีกา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีอินทรีโฉบลงมาบนพื้นดินด้วยปีกอันทรงพลัง และตะปบลูกแกะตัวหนึ่งด้วยกรงเล็บอันแหลมคม ก่อนจะพาลูกแกะเคราะห์ร้ายไปยังรังของมัน เจ้าอีกาเห็นการกระทำดังกล่าวก็หลงผิด คิดไปว่ามันตัวใหญ่และแข็งแรง พอจะทำเช่นอินทรีได้ มันจึงกระพือปีกแหวกอากาศอย่างแรง ก่อนจะโฉบลงบนหลังของแกะตัวใหญ่ แต่เมื่อมันพยายามจะบินขึ้นไปอีกครั้ง มันก็พบว่ามันไม่อาจทำเช่นนั้นได้ เพราะกรงเล็บของมันพันกับขนแกะจนยุ่งเหยิง ไม่ว่าจะพยายามยกเจ้าแกะขึ้นมาเพียงใด เจ้าแกะก็แทบไม่รู้สึกตัวเลยว่าอีกาอยู่ตรงนั้น คนเลี้ยงแกะเห็นอีกาที่กำลังตีปีกบินอยู่ก็พอจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงรีบวิ่งเข้ามาคว้าเจ้านกตัวนั้นไว้ พร้อมกับเด็ดปีกของมันออก แล้วเขาก็มอบอีกาให้ลูกๆของเขาในเย็นวันนั้น ลูกๆได้ถามพ่อว่า นกอะไรนะพ่อ ตลกดีจัง พวกเด็กๆหัวเราะ <laughs> มันเรียกว่านกอะไรครับพ่อ นี่คืออีกานะลูกเอ้ย ถ้าพ่อไม่เห็นมันพ่อก็คงไม่ได้จับมาให้พวกเจ้า แต่ถ้าพวกเจ้าลองถามมัน มันอาจจะบอกว่ามันเป็นอินทรีก็ได้นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้ความหยิ่งทะนงมาทำให้หลงลำพอง คิดทำอะไรเกินตัว